สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าโชคดีไม่มีทุกข์ สัมมาอรหัง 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 สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ค่ะ คนที่หมั่นบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ จะเป็นผู้ที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวค่ะ เพราะคำว่าสัมมาอรหังเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้แต่คุณประโยชน์อย่างเดียวค่ะ เมื่อเวลาที่เรานะคะสะสมกำลังบุญมากๆ ก็จะเกิดพลังนะคะ พุทธานุภาพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็จะทำให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเป็นหลักค่ะ โดยหากจะมีเรื่องไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้หนักเป็นเบา ให้เบาเป็นหาย ก็จะให้พบเจอแต่โชคดี พบเจอแต่คนดีๆ พบเจอสิ่งแวดล้อมดีๆ ที่คอยเอื้อสนับสนุนส่งเสริมให้เราได้ทำความดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญและเป็นกำลังใจให้เพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ได้หมั่นสะสมบุญสร้างบารมีนะคะ ก็ขอให้มีชีวิตที่ดีในทุกภพทุกชาติเลยนะคะ สาธุค่ะ